เอ้สวัสดีค่ะ
Oh, swadika, swadika.
Where we going today?
Kanchanaburi to go to a resort for one night and eat seafood and sit on the river and get wet. Yes, one night, but we're packed for six again.
ตอนนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ เราจะไปเที่ยวจันทบุรี เราจะไปกินปูดูเยี่ยว เอ้ยไม่ใช่ดูเหยี่ยวนะคะ จอนเลยบ่นว่าไปวันเดียวทำไมของเยอะจังเลย ตอนนี้เตรียมตัวเดินทางแล้ว
Everybody's ready, eh?
อ่า จอนอัก everybody ready yes are you ready? นี่ใกล้ถึงแล้วอีก สี่สิบ กิโล แต่ให้ดูวิวค่ะ ให้ดูวิว
It's beautiful. It's stunning.
Be careful.
I'm not done yet.
Be careful.
I'm still not done yet.
โอ้ยดูสิ
Look at this. This is beautiful.
เออ สวยสวยนี่ยังไม่ถึงนะคะแต่ขับรถมานี่สี่ชั่วโมงแล้วเพราะว่า
And look, people fishing.
เขาซ่อม
See?
ซ่อมถนน
It's amazing back here.
มีเป็นทะเลนะคะนี่ค่ะ เราขับเลาะเลาะเลาะทะเลมา อีกสี่สิบนาทีนะคะ จะถึง
Wow, eh?
เออ
So nice.
นี่ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วเราก็ต้องมาจอดรถตรงนี้ จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปขึ้นเรือไปที่พัก เราอยู่ที่เสน่ห์จันทร์เสน่ห์ทะเลจันท์โฮมสเตย์นะคะ นี่เราจะนั่งเรือลำนี้ไปนะคะ
The Love Boat.
<laughs> ขึ้นเรือก่อน ขึ้นเรือก่อน นี่ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้ว อยู่บนเรือแล้วค่ะ จอนเหนื่อย
So, again, my darling, darling wife miscalculated a two and a half hour drive into six and a half hours, not accounting for traffic, construction, and oh, did I mention traffic? Well, it's been six hours. <laughs>
พูดมาก เขาบอกว่าบอกเขาว่าขับรถสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาบอกหกชั่วโมงครึ่งเพราะเขามีซ่อมถนน นี่แต่เราจะ
And now,
อ่าอีกแล้ว
and now we're on the much beloved seaworthy Love Boat heading to our resort. I'm a little concerned about certain issues, but later.
นี่คุณลุงขับรถขับเรือ นี่สวยอยู่นะ เหมือนกับมาล่องป่าชายเลนนะคะ นี่นี่ค่ะ นี่นั่งเรือไปที่พักนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะที่พักเสน่ห์ทะเลจันท์เรามาช้าค่ะเขาเตรียมตัวไปดูเหยี่ยวกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนนะคะ นี่ที่พักของเรานะคะ นี่มีเรือคายักด้วย ถึงที่พักแล้ว สวยติดริมทะเลเลย เราได้พักห้อง บี สี่ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าที่พักกัน เอมีรถกอล์ฟรับส่งห้องพักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรถกอล์ฟนี่มีจักรยานให้ปั่นด้วยขึ้นสะพานเอ้ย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  มีอะไรฮะ มีสี่ค่ะอ่าตอนนี้เราจะไปดูเหยี่ยวกันนะคะ หลังจากเข้าห้องแล้วเช็คอินแล้ว ถ้ามาเราต้องมา เขาจะมีบุฟเฟ่อาหารเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วจากนั้นบ่ายสามเราก็จะเริ่มไปดูเหยี่ยวกันค่ะ อ้าว
Well, what I want comes in a bottle or a can.
นี่
It's not water.
เราล่องแพออกมาแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปดูเหยี่ยวกัน ตอนนี้มันบ่ายสามยังร้อนอยู่ก็เลยต้องกางร่มนี่ค่ะ ผู้ร่วมทริปวันนี้ก็เยอะอยู่นะว่าพรุ่งนี้วันหยุดยาว ก็เยอะ เดี๋ยวรอแพจอด
So we're on Love Boat two, and budget was an issue. So there's no sides, no real captain, and we're not sure how long we're gonna float.
โอ้โซลาร์เซลล์
At least it keeps the boat moving.
เออนี่มีเด็กๆด้วยทริปนี้ นี่ตอนนี้เราเข้าที่พักแล้ว อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราจะมารอดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ นี่ดูวิวค่ะ เราพักใกล้ๆกับป่าชายเลน เราจะมาเดินถ่ายรูปรอรอกินข้าว รอกินปูบุฟเฟ่ตอนหกโมงเย็นนะคะ นี่ตรงกลางตรงนี้เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรสสวนน้ำให้เล่นน้ำนะคะ เป็นบรรยากาศที่พักรอบๆค่ะตรงนั้นมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ เราจะมารอพระพระอาทิตย์ตกดินจอนชอบแหมตอนขับรถมาบ่นที่ตอนนี้ชอบ
Yes, it's gorgeous. Yes, it's beautiful. Yes, a two and a half hour drive drove to six and a half hours, but that's okay. It's worth it. Trust me.
เราตัดอยู่ เราทันอยู่
<laughs> Like, trust me. <laughs>
บ่นเวลาพาไปเที่ยวไหนนี่บ่นแต่เวลาเห็นแล้วโอ้สวยจังเลยสวยจังเลย นี่มีป่าชายเลนเล็กๆตรงนี้ด้วย นี่นอนได้ มีคนนอนด้วย เอออ่ะเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอน
Here, huh?
ฮะ
You put this in your purse?
นี่จอนจอนนั่งรังนกค่ะรังนกมีหัวใจ
I love it. It's worth the six-hour drive.
แต่แกบอกว่าเตี้ยเนี่ยขับรถหกชั่วโมง <laughs> นี่สวยค่ะร่มรื่น สวยสวยสวย ตอนนี้เรามารอดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เขาจะสวยอะดูดิ เป็นรีสอร์ทที่สวยมาก ตรงนั้นเป็นชิงช้า ตรงกับไอเดียเล่นสนุกเกอร์ <laughs> นี่ค่ะ ดูดูรูปพระอาทิตย์ตกดินดูรอดูพระอาทิตย์ตกดินนี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกครั้ง
I like that.
นี่ ดู
Like here.
ดูวิวตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็นรูปมือไว้ให้นั่งถ่ายรูปด้วยค่ะ ตรงนั้นเป็นรีสอร์ทที่เราพัก นี่ นี่รอรอดูพระอาทิตย์ตกมุมนี้ โอ้ย
Stunning.
<laughs>
Yeah.
หือ
Look at that. Look how it's reflecting in the mud.
อ่าฮะ ดูมุมนี้ค่ะ ดูมุมนี้ โอ้ย สวยที่สุด อันนั้นตรงที่เราพัก ที่นี่กว้างมากค่ะ เขาก็ปั่นจักรยานเล่นกัน ว่าจอนอยากพูดอะไรคะ
My heart of stone.
โอ้ โอ้ your
Crooked, but it's mine.
your heart โอ้
<laughs>
เขาบอกมีคนขโมยหัวใจ นี่ค่ะ อยากรอพระอาทิตย์ตก ตกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินปูบุฟเฟ่ต์กัน อืม สวยมาก เลือกไม่ผิดเลยนะที่พักที่เนี่ย ตอนนี้เราก็ยังนั่งรอดูพระอาทิตย์ตกอยู่นะคะ ค่อยๆเลื่อนต่ำลงต่ำลงแล้ว อากาศดีดี ถ้าเห็นลมนะ อ่า ดูผมจอแล้วกันลม
All you hear is the sound of the pounding surf and my heart and my tummy saying it's almost time to eat.
<laughs> ชอบ
<laughs> Again.
โอ้
<laughs>
นี่วิวิ เราเรารอพระอาทิตย์ตกอย่างเดียวเลยค่ะ หลังจากตกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกิน
That is nice.
เราดูพระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากินข้าวเย็นที่นี่ เป็นเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีผลไม้ ปลา แล้วก็เครื่องดื่มก็บุฟเฟ่ต์หมดเลย
นี่คือธอร์
Sitting here? Okay.
แม่ตัวคือธอร์บุตรแห่งโอดินเจ้าชายแห่งแอสการ์ด
ค่ะ ปูมาแล้วที่รอเนี่ยแหละค่ะ รอกินปูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนี่
ปลากล้าม
ตัวใหญ่กว่ามืออีก
Mm-hmm.
นี่ตัวใหญ่กว่าหน้าจออีก <laughs> เดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้ว ปูตัวใหญ่มาก กินไม่อั้นเลย แล้วก็เรากลับมาที่ห้องพักเรานะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ บางส่วนก็ยังร้องคาราโอเกะกันอยู่นะคะ นี่ ตอนนี้ลมดีมากเลยค่ะ แต่ในภาพอาจจะมองไม่เห็น นี่ข้างหน้าก็จะมีระเบียง
So it's the end of a day. It's been a great, great, amazing day. Uh, came to a resort, uh, apparently out in the middle of the jungle, right on the sea. Had amazing dinner served by amazing people. Spent a, just a great day with the family. So yeah, it's awesome.
อืม จนเมาหรือเปล่าไม่รู้นะกินเบียร์ไปสองขวด
I'm not Mao. <laughs> I know what Mao means, and I'm not.
<laughs> พูดไทยไม่ได้แต่รู้ว่าเมาคืออะไรนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าไปกินกาแฟแล้วก็เราก็จะพายเรือคายัก แล้วก็กินอาหารเช้าก็ ก็รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะคะ บุฟเฟ่ต์เหมือนกัน แต่ยังไงพรุ่ง นี้
Look at this. It's amazing. It's beautiful.
อ่ะจอนจอนยัง beautiful อยู่เลย
It is beautiful.
อืมจนชอบจนชอบ เด็กๆก็ไปเล่นสนุกกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะตื่นไปพายเรือคายักกัน แล้วก็กลับกลับพัทยากัน ตอนนี้เราไปนอนดีกว่าง่วงแล้ว We go to sleep.
Good night.
Good <laughs> โอเค โอ้นี่ยังไม่ได้โชว์ห้องภายในนะคะ นี่จะเป็นเตียงอย่างนี้นะคะ เป็นเตียงติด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 กันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีแอร์ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีสองห้อง มีมีห้องน้ำสองห้อง อาบน้ำได้สองห้อง เดี๋ยวตอนนี้ขอนอนกันนะคะ ง่วงแล้ว Good night ค่ะ อืม สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราตื่นแล้ว นะคะ เป็นบรรยากาศตอนเช้า จอนไม่น่าจะ want good morning เลย
I can't see yet. I can't say good morning.
มาแล้วเชียวคือถ้านางยังไม่ได้กาแฟนางจะยังไม่ มีอันนี้นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นดูพระอาทิตย์ขึ้น
Beautiful.
นี่นี่นี่ดูค่ะพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อวานได้ดูพระอาทิตย์ตกวันนี้ดูพระอาทิตย์ขึ้น ดูค่ะดูค่ะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่หกโมงครึ่งนะคะ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟแล้วเราจะพายเรือคายักกัน นี่ค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆขึ้นแล้ว นี่ โอ้ยสวย ถ้าเป็นหน้าหนาวคงมีหมอกนะ ขึ้นแล้ว นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้โหพักที่นี่ได้ดูทั้งพระอาทิตย์ขึ้นได้ดูทั้งพระอาทิตย์ตก อืม เดี๋ยวไปกินกาแฟกันดีกว่า นี่ค่ะ ตอนนี้เรามานั่งกินกาแฟตอนเช้าดูวิวอยู่นะคะ ดูจอนค่ะ ดูจอน จอนบอกว่าไม่ไม่พายคายักแล้ว มานั่งดูวิวสวยๆ
Normally, I don't like pictures and video taken of my morning coffee. It's kind of a private, quiet time.
<laughs> คือถ้าตอนเช้าเนี่ยแกจะไม่ชอบให้ถ่ายวิดีโอแก เพราะยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้กินกาแฟเสร็จ แกจะกินวันละสามแก้ว สวยค่ะนี่แกมานั่งฟังเพลง นั่งชิงช้า ดูวิวสวยๆ ดูดิโยกชิงช้าเลย เดี๋ยวกินข้าวเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันนะคะ ตอนนี้เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับห้อง พี่เขาก็ใจดี พานั่งรถกอล์ฟมาชมวิวทะเลก่อนกลับนะคะ ได้ดูทะเล ขับรอบๆรีสอร์ท ด่านนี้ เรามาไม่ถึงด้านนี้เมื่อวาน อ๋อ น้ำมันขึ้น
Wow.
นี่นี่นี่ เมื่อวานเรามาตรงนี้ ไม่มีน้ำอันนี้น้ำขึ้นแล้ว
Yeah.
ฮะ
Tell the kids they don't have time to play pool.
โอเค เรามาดูวิวทะเลก่อนจ้า ทะเลนะคะ ถ่ายก็ได้ค่ะ นี่เมื่อวานเรามาถ่ายตรงนี้นะคะ ไม่มีน้ำ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว นี่
Wow, eh?
จอดว้าวอีกแล้ว
How much it came in at?
นี่สวยอ่ะ เมื่อวานเรามาดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ค่ะ เมื่อวาน นี่ตอนนี้เราเก็บของแล้ว เราจะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้นั่งรอเรือ เดี๋ยวเรือพาเราไป ส่งที่เราจอดรถ
It's time to go when we missed the boat.
<laughs> เดี๋ยวเวลาต้องไปแล้ว เดี๋ยวรอเรือ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาเที่ยวที่สวยๆอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ